สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นที่ทราบกันดีว่า ขยะเป็นปัญหาสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม และปัจจุบันนี้ ขยะยังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นวิกฤตความสกปรกที่กำลังทวีความรุนแรง ทั้งขยะจากครัวเรือน ขยะจากโรงงานอุตสาหกรรม ขยะจากการก่อสร้าง และขยะจากการท่องเที่ยว ซึ่งหากไม่ได้รับการกำจัดอย่างเหมาะสม จะทำให้เกิดการหมักหมมจนเกิดเป็นมลพิษ เป็นแหล่งอาหาร แหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์และแมลงต่างๆ ที่ก่อให้เกิดโรคร้ายมากมาย ดังนั้น ในแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชน จึงต้องมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำจัดขยะเหล่านี้ และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่จังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยได้ดีที่สุดจึงได้มีการจัดการประกวดเพื่อมอบรางวัล จังหวัดสะอาด และในคลิปนี้เราจะนำเสนอ จังหวัดที่ได้รับรางวัล จังหวัดสะอาดประจำปี พ.ศ. 2561 ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย โดยจะแบ่งรางวัลเป็น 3 กลุ่มตามขนาดของจังหวัด ได้แก่ จังหวัดขนาดใหญ่ จังหวัดขนาดกลาง และจังหวัดขนาดเล็ก โดยแต่ละกลุ่มจะมีรางวัลที่ 1 จำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 จำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 3 จำนวน 1 รางวัล และรางวัลชมเชยอีก 2 รางวัล รวมทั้งสิ้นมี 15 จังหวัดที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ มาดูกันว่าจังหวัดของเพื่อนๆ จะได้รับรางวัลเป็นจังหวัดที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยหรือไม่ เราจะมาเริ่มกันที่ กลุ่มระดับจังหวัดขนาดเล็ก รางวัลชมเชย 2 รางวัล ได้แก่ จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดอ่างทอง อันดับ 3 จังหวัดอุทัยธานี อันดับ 2 จังหวัดบึงกาฬ อันดับ 1 จังหวัดลำพูน จังหวัดสะอาด ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดกลาง รางวัลชมเชย 2 รางวัล ได้แก่ จังหวัดพิจิตร และจังหวัดหนองบัวลำภู อันดับ 3 จังหวัดจันทบุรี อันดับ 2 จังหวัดสุโขทัย อันดับ 1 จังหวัดเลย จังหวัดสะอาด ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ รางวัลชมเชย 2 รางวัล ได้แก่ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุดรธานี อันดับ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับ 2 จังหวัดเชียงราย อันดับ 1 จังหวัดลพบุรี หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา หากมีข้อแนะนำ ติชมหรืออื่นๆ สามารถพูดคุยได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ